สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันนะคะ จากที่พี่กุ้งเคลียร์ที่จมูกให้แล้วพี่ที่จมูกนะคะ จมูกนะคะ แล้วก็ลงมานะคะ อันนี้เดี๋ยวพี่กุ้งมาเคลียร์ที่คางให้ต่อนิดนึงนะคะ อ่ะเม้มปากหน่อยลูก อ่ะเม้มปากไว้นะคะ วันนี้ได้หลายจุดเลยนะคะ ได้แก้ม ได้จมูก แล้วก็ได้คาง
อะไรอ่ะ
ก็พยายามทำให้เห็นนะคะให้เห็นกันเต็มๆหน้าเลยนะ
เสียใจอะไรอ่ะเสียใจเรื่องอะไร โอ้เสียใจเอา
ว่าเราอะเคลียร์ได้ทุกจุดแต่ว่าในการทำคลิปของเราขออนุญาตเป็นจุดๆนะคะ
เอาหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เพราะว่าให้น้องได้เตรียมตัวด้วยนะคะ อืม
โอ้โหเสียใจเรื่องอะไรเนี่ย
น่าสงสาร
อยู่เฉยๆกิ๊กเป็นไรไหนดูพ่อดูดิ
พ่อพาพี่กัสไปเอาชุดกับอากิ๊กสิ
ไม่ได้ ฝนตก ไหนดูดิ อะไรหมดแล้วเหรอ
เม้มปากให้พี่หน่อยลูก อืมเงยหน้าขึ้น
เรื่อง เหรอ อ่ะมาแล้ว อ่ะขนมห่อนี้พร้อมกันเลยสองอัน พร้อมกันใส่แก้วใส่แก้วใส่แก้วไหม
อันนี้เจ็บจริง เจ็บใช่ไหม อืม ครับ เบาๆ นิดหนึ่งนะลูกนะ เงยเงยให้หน่อยลูกเงยนะ อ่า แล้วก็เนี่ยค่ะ ที่พี่กุ้งให้ลูกค้าเงยหน้ามันก็ใช่คือต้องเงยเพื่อให้ เพื่อให้พี่มองเห็นหัวสิวนะคะ แล้วก็ให้แสงนะคะ รับกับรูขุมขนของสิวจะทำให้เห็นสิวมากขึ้นนะลูกนะ
แต่พอลูกค้าเจ็บอ่ะเขาจะเกร็งหดเอง
อืม อ่า
มันไม่ได้เมื่อยนะคะเดี๋ยวขอแพนให้ดูนิดนึงเนี่ยเป็นเตียงนอนหน้าปกติ
อืม อืม แบบนี้ค่ะลูก
เยี่ยมเยี่ยม
รอบนี้เก่งมาก
เยี่ยมไป
กดได้ตั้งหลายจุดเลย
โอ้ ยอดไปเลยเติมหน่อยเติมหน่อย เติมเติมหน่อย
ที่ผิวน้องนะคะ กดได้ดีแบบนี้ พี่กุ้งบอกก่อนนะคะ ที่ผิวน้องกดได้ดีแบบนี้ แล้วก็หัวสิวสวยนะคะ พื้นผิวไม่เสีย เพราะว่าน้องใช้มาร์คสาหร่ายลดสิว เวอร์ชั่นพี่กุ้งกดสิวนะคะ แล้วก็ละลายหัวสิว หนึ่ง สอง สาม นิดนึงนะลูกนะ อักเสบนะคะ อืม สวัสดีค่ะ พี่กุ้งมาตามติดนะคะ หลังจากที่กดที่คางไปเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่กุ้งก็ตรงนี้พี่กุ้งจะไม่ได้กดอุดตันให้ดูนะคะ อุดตันตรงนี้ไว้ตามที่ไลฟ์สดหน้าเพจพี่กุ้งกดสิวได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งกดไลฟ์สดให้ดูนะคะ แต่ว่าอันนี้พี่กุ้งจะทำให้ดูก็คือพี่กุ้งจะกดเม็ดอักเสบนะคะ ของน้องที่เป็นอยู่นะคะ ลูกขออนุญาตนะคะ จะกดเม็ดอักเสบให้น้องก่อนนะคะ
จะได้ดูวิธีกดเม็ดอักเสบกัน
ใช่ นี่
เสียวไส้มาก
ไม่เสียวลูก อืม นิดนึงนะลูกนะ อืม เม็ดอักเสบนะคะ เรากดเองที่บ้านได้นะคะ เม็ดอักเสบพี่กุ้งไม่หวง
บางคนบอกแต้มยาสิวไม่ยุบสักที
ใช่ มันต้องกดออกกับลูกนิดนึงนะลูกนะ นี่ อ่ะ พอเสร็จแล้วพอเราเปิดหัวนะคะ เปิดหัวเสร็จแล้วเราใช้ cotton bud เนี่ยค่ะลูก บีบนะคะ อ่า บีบเบาๆนะคะ นี่เห็นไหม มันจะออกแบบนี้เลยลูก ถ้ามันออกแบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะยุบนะคะ นี่
ถ้าไม่ออกก็ไม่ต้องเค้นใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ ไม่ต้องเค้นค่ะลูกนี่ อืม อันนี้คือลายหัวไงลูก นิดนึงนะลูกนะ นี่ประมาณนี้นะคะ
ยุบลงเลยเนาะ
ใช่ มัน มันจะยุบค่ะลูก แต่เราต้องทำให้เป็นนะคะ นี่เลยนะคะ เห็นไหม
เลือดเสีย
นี่ อืมอันนี้คือเลือดเสียลูก
คนๆ
เห็นไหม เนื้อผิวจะเป็นประมาณนี้นะคะ อ่า นี่ เห็นไหม นี่คือวิธีการกดเม็ดอักเสบนะคะ ของพี่กุ้งกดสิวนะคะ เม็ดอักเสบพี่กุ้งไม่ห่วงนะคะ กดเองที่บ้านได้นะคะ กดก่อนพอกมาร์กจะยิ่งดีจะทำให้มาร์ก
ยุบ
สิวอักเสบยุบได้ไวนะคะ
สิวยุบไว
อ่า เดี๋ยวอันนี้เม็ดสุดท้ายลูกเม็ดนี้เม็ดหนึ่ง อ่า นี่นะคะ แต่ว่าอุดตันนะคะ ตามเลยนะคะ บอกเลยว่าปักหมุดรอเลยนะคะ ไลฟ์สด ไลฟ์สดศุกร์หน้าน่าจะไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่กุ้งมาแจ้งวันอีกทีนึง เพราะศุกร์หน้าพี่กุ้งติดสอนนะคะ หลังจากการเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไม่ลืมนะคะ กรณีฝั่งนี้นะคะ น้องเป็นสิวอักเสบนะคะ ถ้าสิวอักเสบแบบนี้นะคะ เช็ดทำความสะอาดผิวด้วยน้ำตบผักนะคะ พอเช็ดทำความสะอาดผิวเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาร์กลดเชื้อสิวด้วยตัวน้ำโสมนะคะ น้ำโสมแต้มสิวตัวนี้ช่วยทำให้อักเสบของสิวยุบลงได้ไวนะคะ เพียงข้ามคืนเลยทีเดียว ถ้าคุณเอาหัวสิวออกนะคะ แล้วก็มาร์กลดรอยแดงด้วยอะโลเวล่าเจลเป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงแห้งลอกของผิวนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยนะคะ มาร์กล้างสารพิษผิวด้วยมาร์กสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวนั่นเองนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไลฟ์สดฝั่งนี้ค่ะ ตามติดที่หน้าเพจพี่กุ้งกดสิวนะคะ